คาเฟ่เงาเรื่องที่หนึ่ง คืนที่ห้องสอบปิดไฟ
คืนวันศุกร์ที่ สิบสาม เดือนกันยายน โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่ ห้องสอบสามทับสองถูกเปิดไฟสว่างจ้าเกินเวลาเรียน บนกระดานเขียนว่า สอบซ่อมภาคเรียนที่หนึ่ง วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม ครูอัญชัน
มีนักเรียนอยู่เพียงห้าคน พีท กิฟ เอก ไมค์ และบิว ทั้งหมดถูกครูอัญชันเรียกมาสอบซ่อม เพราะตกวิชาเดียวกัน ครูอัญชันยื่นกระดาษข้อสอบให้ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเหนื่อยล้า ครูต้องไปพิมพ์ข้อสอบเพิ่มอีกชุด พวกเธอนั่งรอทำไปก่อน ห้ามคุยห้ามออกนอกห้องนะ เธอออกไป ปล่อยให้เสียงนาฬิกาแขวนเดินตึกตักอยู่ท่ามกลางความเงียบ ไฟบางดวงกระพริบติดติดดับดับๆ เป็นจังหวะชวนขนลุก
เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมง บรรยากาศเริ่มตึงเครียด เสียงขีดปากกากับกระดาษ แทรกด้วยเสียงถอนหายใจของนักเรียนที่เบื่อเต็มที เฮ้ย ทำไมครูมาช้าขนาดนี้วะ ไม้บ่นด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด ครูก็บอกอยู่ว่าเครื่องพิมพ์ข้อสอบเสียไง ต้องไปห้องธุรการ บิวตอบ
ทันใดนั้น ไฟทั้งห้องดับพรึบ
เสียงร้องตกใจดังขึ้นพร้อมกัน เฮ้ย ไฟดับแล้ววะ
นอกหน้าต่างมืดสนิท ไม่มีแม้แต่แสงจากอาคารข้างเคียง พีทหยิบมือถือเปิดไฟฉายขึ้น แสงจากไฟฉายในมือถือส่องเห็นหน้าเพื่อนทีละคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
แต่เมื่อพีทหันไฟวนรอบห้องอีกครั้ง มีเงาแวบหนึ่งผ่านกระจกห้องเรียนด้านหลัง
ใครอยู่ตรงนั้น เขาตะโกน ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงฝีเท้าเบาๆ เหมือนมีใครเดินผ่านหลังห้อง
อย่าล้อเล่นแบบนี้นะ มันไม่ตลก กีบพูดเสียงสั่น เอกหัวเราะกลบเกลื่อน อาจจะเป็นครูอัญชันไง
แต่ประตูห้องมันปิดล็อกจากข้างใน และยังไม่มีใครเปิดเข้ามาเลย แล้วเสียงนั้นก็มาอีก ตึก ตึก เสียงมันชัดมาก เหมือนฝีเท้าคนเดินช้าๆ อยู่หลังห้อง
มันมีคนอยู่ในนี้จริงๆ พีทกระซิบ
ไม้เดินไปดู พร้อมฉายไฟจากมือถือ แต่เมื่อส่องไปที่โต๊ะหลังสุด กลับเห็นกระดาษข้อสอบวางอยู่หนึ่งชุด มีชื่อเขียนว่า ธันวา ภักดีศรี
พวกเขาอ่านชื่อแล้วนิ่งไป
ใครวะ ไม่มีชื่อธันวาในห้องนี้นะ บิลพลิกกระดาษแผ่นนั้นดู ตรงมุมล่างมีรอยคล้ายเลือดแห้งๆเปื้อนอยู่ นี่มันบ้าไปแล้ว ใครเล่นอะไรเนี่ย
ทันใดนั้นมีเสียงดังแกรกมาจากข้างหลัง หลอดไฟติดขึ้นอีกครั้ง และกระพริบกระพริบกลอนกลับมาสว่างปกติ
ครูอัญชันเดินเข้ามาพร้อมกระดาษในมือ เป็นอะไร ทำไมหน้าซีดกันหมด
พวกเขารีบเล่าเรื่องไฟดับเงาแปลกๆและข้อสอบชื่อธันวา ครูอัญชันฟังแล้วสีหน้าเปลี่ยนทันที เธอว่าธันวาเหรอ ครูอัญชันเดินไปหยิบข้อสอบแผ่นนั้นขึ้นมา มองชื่อที่เขียนแล้วพึมพำ ปีที่แล้วก็แบบนี้ ทุกคนเงียบ ครูอัญชันจึงเล่าด้วยเสียงแผ่วเบา ปีที่แล้ว ครูมีนักเรียนชื่อธันวาภักดีศรี เขาต้องมาสอบซ่อม ในคืนเดียวกันนี่แหละ แต่ก่อนครูจะเอาข้อสอบมา มีอุบัติเหตุ รถเขาเสียหลัก ชนเสาไฟข้างโรงเรียน เขาตายตรงนั้นก่อนสอบไม่กี่นาที
เธอมองกระดาษแผ่นนั้นอีกครั้ง แต่ข้อสอบของเขากลับวางอยู่บนโต๊ะ เขียนชื่อไว้เรียบร้อย เหมือนคนเพิ่งมานั่งรอ
ห้องเงียบสนิท ได้ยินแต่เสียงหายใจของทุกคน ครูอัญชันตัดสินใจให้ทุกคนเก็บของกลับบ้าน แต่พอหันไปทางหน้าต่าง กระจกสะท้อนภาพห้องเรียน มีคนที่หก นั่งอยู่ตรงโต๊ะหลังสุด มองตรงมาที่พวกเขา
บิลกรีดลั่น ทุกคนวิ่งกรูออกจากห้อง ครูอัญชันหันกลับไปอีกที เงานั้นก็หายไปแล้ว
เช้าวันถัดมา ครูอัญชันไปเปิดกล้องวงจรปิด เพื่อตรวจดูเหตุการณ์เมื่อคืน เธอเห็นภาพนักเรียนห้าคนนั่งอยู่ตามลำดับโต๊ะที่จำได้ชัด ไม่มีใครเพิ่มเข้ามา ไม่มีเงาเดินผ่าน ไม่มีไฟดับ
แต่ได้ยินเสียงจากในกล้องวงจรปิด มีเสียงที่หกดังชัดเจน เสียงผู้ชายพูดแผ่วเบา ขอสอบด้วยคน
ครูอัญชันน้ำตาคลอ เธอมองไปที่ข้อสอบที่เหลือจากเมื่อคืน แผ่นที่มีชื่อธันวาภักดีศรีถูกวางอยู่ตรงกลางห้องอย่างเรียบร้อย
เย็นวันนั้นครูอัญชันเดินไปจุดธูปตรงศาลเล็กที่หน้าตึกเรียน ครูจะจัดสอบซ่อมให้อีกครั้งนะลูก ครูอัญชันกลับไปที่ห้องสอบ เปิดไฟแค่ดวงเดียว วางกระดาษข้อสอบไว้บนโต๊ะหลังสุด พร้อมดินสอแท่งใหม่
สักพัก ลมเย็นวูบเข้ามา ไฟกระพริบสองครั้งก่อนดับสนิท
ในความมืดได้ยินเสียงดินสอขีดเขียนเบาๆดังขึ้นช้า
ครูอัญชันยืนฟังอยู่นาน จนไฟกลับมาติดอีกครั้ง กระดาษข้อสอบเต็มไปด้วยลายมือ เขียนครบทุกข้อ และมีลายเซ็นชื่อธันวาภักดีศรีอยู่ท้ายกระดาษ
สามวันต่อมา มีแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดห้อง พบข้อสอบนั้นยังวางอยู่บนโต๊ะ ครูอัญชันขอให้เก็บใส่แฟ้มพิเศษไว้ บนปกแฟ้มมีข้อความเขียนด้วยปากกาน้ำเงินว่า ข้อสอบที่ไม่เคยส่งคืน ห้องสอบสามทับสอง
และในทุกปีที่มีการสอบซ่อม ครูอัญชันยังคงจัดโต๊ะหลังสุดไว้เสมอ มีชื่อธันวาภักดีศรีอยู่ในรายชื่อผู้เข้าสอบ แม้ไม่มีใครเคยเห็นเขาอีกเลย
ครูอัญชันมักพูดกับครูใหม่ที่มาร่วมคุมสอบว่า ถ้าไฟในห้องซ่อมสอบดับอย่าตกใจนะ แค่มีใครบางคนกลับมาสอบต่อเท่านั้นเอง
คุณกำลังฟัง คืนที่ห้องสอบปิดไฟ ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมปิดไฟแล้วฟังเรื่องต่อไปให้จบนะคะ